สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสิหมกปลาใส่ดอกผักเนาะจ้าเนาะ ตาทองยังเฮ็ดปลาอยู่เนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ ยายก็บ่ได้ลงท่งลงท่าเข้าโคกเข้าป่าดอก ยายก็สิเฮ็ดกินเจ้า อันนี้ไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาหยังก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยได้เนาะจ้าเนาะ ไป สวัสดีจ้า ยายสิแกะไว้ อันนี้ตาทองนะจ้าเนาะ นี่ นี่ พี่น้อง ยายล้างมาเลย หอมอีตู่ดีเนาะจ้าเนาะ อีตู่ดี ยายซื้อมา นี่ยายสิซื้อหมดเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ก็ซื้อ แกะไว้เนาะจ้ะ นี่ตาทองขึ้นมา หูดเลยสิ มันง่ายๆ นี่พี่น้อง วันนี้เอาง่ามันไปไว้ถ้าปลูกก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย นี่เอาง่าจังซี่ไปปลูก คือเกิดดีคือกันเด้อพี่น้อง ตาทองก็จะไปปลูกไว้เอาง่ามัน มันจะส่งไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ เออ สิซอยค่ะ ตาทองก่อน พี่น้อง นี่ตาทอง เฮ็ดปลาแล้ว เฮ็ดปลาแล้ว พี่น้อง ซอยกันนะจ๊ะเนาะ ต้นหอม มีหอม หอม หอมนะจ๊ะเนาะ ต้นหอมก็มี โอ้ย กินแซ่บๆ เลยแบบนี้ อยากสิกินเฮ็ดอยากไปสิเนาะจ้ะเนาะ อยากได้เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ ก็เก็บอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มันหลายๆ ผัก แซ่บๆ นี่ ตาทองสิตำบักพริกเนาะจ้ะเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ตาทองเฮ็ดปลามาแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิหมก หมกใส่ผักหลายๆ ปลาตัวเดียวน้อยๆ <laughs> ต้องใส่ขิงไค ตะไคร้ ซอยตะไคร้นำเนาะจ้ะเนาะ
เอา
ลงไป เกลือลงไปนิดๆ
เกลือด้วยพี่น้อง
ลงไป
หอมผักบัว
แล้วใส่ชิ้นกระชาย ตำไปให้แหลกๆ ไป
ด้วยพี่น้อง
ปลาทูเค็มที่พักไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตาทองแล้วเอา
ใส่หอมเลย
ใส่หัวหอม ตำคนก่อนเนาะจ้ะเนาะ
คนก่อนให้มันแตกกันพี่น้องจักหน่อย
สูตรไผสูตรมัน
ตำอีกว่าสิคนเอาเลยแหละพี่น้อง อย่ามันบ่อน
ตำบ่ตอยมันแหลกแฮง เห็นบ่พี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่เฮ็ดหมกกบ เพิ่นเฮ็ดหมกกบ เพิ่นว่าหมกปลาแซ่บๆ เลย
สูตรยายกาล่ะพี่น้อง
เอาออกมา นี่ เครื่องมัน ลงไปเนาะจ้ะเนาะ บักพร้าวป่องเด้อจ้ะเด้อ บักพร้าวป่อง นี่ นัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ชูรส
เนาะจ้ะ
2 ช้อนชา
ลงไป
ใส่อันกลมๆ เด้อพี่น้อง
สามไข่จ้ะเนาะ นี่ปรุงให้แล้ว ปลาร้าลงไป ใส่ปลาทูเค็มแล้ว ใส่ปลาทูเค็มแล้วยังใส่น้ำปลาร้าอยู่นะสาว มันกลมกล่อมติ
นัวๆ พี่น้อง
ไผตูดีหรือนางรัก รักกัน เนาะจ้ะเนาะ เอาปลาไปคน นี่พี่น้อง ผักหลายๆ แซ่บๆ เลย ใส่หยัง ใบยอนะจ๊ะเนาะ โอ้ โอ้ พี่น้อง นี่พี่น้อง
ห่อให้ดีๆ นะยาย อย่าสั่น บ่ได้ตี
สั่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้ว อุ้ย หลงอีก โอ้ย ซ่างมาเถาะ หลง หลง หลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ย หลงใส่ผักไหมครับ ซ่างมา หลง หลงใส่ผัก หลงใส่ผัก พี่น้องเนาะ โอ้ย ขนาดอยู่ในนี่ยังหลงใส่ พอแล้ว
เอ้า
ฮะ
ถืกอยู่
โอ้ย มือกล้อง
มือกล้องกดผิดแน่เด้อพี่น้องเด้อ เลยว่าจะเปื้อนว่ากดบ่ถืกก็เลยฮ้องอุ้ยว่างั้น
มือกล้องอันนี้
กล้องสมัคร
มือกล้องสมัคร โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เดี๋ยวพี่น้องจะเป็นหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ มา เร็ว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  เอาไปนึ่ง นี่ หมกแล้วแล้ว นี่ก็ พวกมันดังไฟแล้วก็จั่งค่อยสินึ่งเนาะจ้าเนาะ
ค้างไว้
ค้างไว้นะ
ที่เขาเต้า
ไฟติดแล้วเนาะจ้าเนาะ ไฟติดแล้ว
เที่ยงบ่นี่พี่น้อง
ปิดฝาหม้อลงไป สุกเลยเนาะจ้าเนาะ สุกแล้ว ไป สุกแล้ว
เดี๋ยวสิแกะพี่ซีม พี่ซีมอยู่ก่อนพี่น้อง
ซีมก่อนเนาะจ้าเนาะ
โอ้ย นางงามๆ ก่อน
เอาในยายเด้อจ้าเด้อ
ซีมน้ำตอกเลยเด้อพี่น้อง
เออ เอาบัดนี้ ซีมเบิ่งเฒ่าแซ่บบ่
ป้า
เป็นจั่งใดเฒ่า แซ่บบ่ แต่ยายบ่ได้กินให้เห็นดอกเด้อจ้าเด้อ ยายบ่ได้กินให้เห็นดอก มาเอาในยายคนละหมกเด้อจ้าเด้อ งอข้าวเหนียวมา <laughs> มาในยายคนละหมก <laughs> เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเนาะจ้าเนาะ เอา บัดนี้ยายก็สิจบคลิป แซ่บบ่เฒ่า
แซ่บ
เออ ยายก็สิจบคลิปหมกปลาค่อ ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า สวัสดีครับ ยายรักพี่น้องเด้อจ้า คอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า เนาะ <laughs>